สวัสดีครับทุกคนครับที่ติดตามทาง YouTube Channel ขายบาร์บี้ราคาถูกมากครับ แล้วก็ลูกค้าทุกท่านที่ติดตามทางเพจ NDA Shop นะครับ วันนี้พี่มีสินค้ามารีวิวกันนะจ๊ะ น้องหลายๆคนอาจจะคิดถึงทาง YouTube เราใช่ไหมครับ เพราะว่า พี่ไม่ได้ลงวิดีโอมานานพอสมควรนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ติดภารกิจนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ยังขายสินค้าใน Facebook เหมือนเดิมนะครับน้องๆก็ยังสามารถสั่งจองกันได้เหมือนเดิม แล้วก็สั่งซื้อได้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้พี่จะทำการนำเสนอสินค้าที่ลูกค้าหลายคนติดอกติดใจกันมากเลยนะครับ นั่นก็คือ นี่เลย บาร์บี้เคนข้อต่อนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด 6 แบบด้วยกันที่เข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีแบบไหนบ้างนะครับ เริ่มต้นกันที่ตัวที่1นะครับ ตัวที่1เป็นแบบนี้ จะเป็นผมยางนะครับ แล้วเป็นข้อต่อขา ข้อต่อที่แขนนะครับ แล้วก็คอหมุนได้ เป็น เนื้อซิลิโคนแข็งอย่างดีนะครับ แล้วก็มีรองเท้าให้ด้วย เป็นชุดทหารนะครับ อันนี้หล่อมาก ต่อมาตัวที่2ครับ ตัวที่2 <coughs> ตัวที่2ก็จะเป็นผมยางเหมือนกันนะครับ หน้าหล่อมาก จมูกโด่งนะครับ แล้วก็เป็นข้อต่อที่ขา ข้อต่อที่เข่า และข้อต่อที่แขนนะครับ มากับชุด หนุ่มน้อย ต่อมาครับตัวที่3ตัวที่3นี่เป็นผมไหมนะครับ เป็นผมไหม ผมเป็นผมบาร์บี้นะครับ แล้วก็หน้าหล่อมากเลย ผมสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับ มาพร้อมกับชุดเจ้าบ่าวหรรษาของเรากันเลย ข้อต่อเหมือนกันนะครับ ต่อมาครับตัวที่4ตัวที่4ก็เป็น ข้อต่อเหมือนกันนะครับ ข้อต่อแขน ข้อต่อแขน แล้วก็มีรองเท้าให้ด้วย เป็นผมไหมผมบาร์บี้นะครับ ตัวที่5ครับ ตัวที่5ชุดสีฟ้ากางเกงสีฟ้านะครับ ผมสีออกบลอนบลอนทองทองนะครับ ต่อมาตัวสุดท้ายครับ ตัวสุดท้ายเป็นเจ้าบ่าวทักซิโด ชุดทักซิโดสีดำนะครับ ผมสีออกน้ำตาลแดงนะ ข้อต่อเหมือนกันนะครับ <coughs> น้องๆคนไหนสนใจสั่งซื้อบาร์บี้เคนนะครับ ราคาเพียงตัวละ 280 บาทเท่านั้น ย้ำราคากันอีกรอบนึงนะครับ ราคาเพียงตัวละ 280 บาทเท่านั้น สนใจสั่งซื้อก็ทัก Facebook ร้านค้าเรามาได้ที่ ขายบาร์บี้ราคาถูกมาก search ชื่อใน Facebook นะครับว่าขายบาร์บี้แล้วก็ราคาถูกมากนะครับ สนใจสั่งซื้อก็ทักแชท Facebook เรามาได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ยินดีให้บริการน้องๆทุกคนเลยนะครับ พบกันใหม่วิดีโอหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย